สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ระดับชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอ้อมนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ระดับชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ แล้วเปิดไปหน้าที่ สิบหก นะคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องยุคสมัยนะคะ ที่นักเรียนจะต้องรู้จักจะมีด้วยกันทั้งหมดสองยุคสมัยนะคะ ก็คือ ยุคสมัย ที่เกิดขึ้น ก่อนประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และยุคสมัยประวัติศาสตร์นะคะ สำหรับยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสองยุคนะคะ ก็คือยุคหิน นะคะ และยุคโลหะ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้ารัชสมัยนะคะ ก็คือสมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ค่ะ เนื้อหาจะเป็นยังไงเด็กๆ ไปเรียนรู้กันในคลิปวิดีโอ สื่อการเรียนรู้คลิปวิดีโอของคุณครูโอกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ต่างๆ ก้าวเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ ในระยะเวลาไม่เท่ากัน เนื่องด้วยความสามารถของมนุษย์ในการสร้างสรรค์ความเจริญมีแตกต่างกัน หลังจากที่แบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาศึกษาสมัยประวัติศาสตร์ของไทยเราบ้างนะคะ
มันอยู่ไฟเลยครู
คืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง วัดใกล้บ้านมีการจัดงานลอยกระทง ท็อปและพ่อจึงพากันออกมาลอยกระทง
พ่อครับทำไมถึงต้องมีประเพณีลอยกระทงด้วยครับ แล้วยังต้องออกมาลอยกันทุกปี การลอยกระทงเป็นประเพณีสำคัญที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งนิยมทำกันในกลางเดือนสิบสองจ้า แล้วอย่างเงี้ยประเพณีลอยกระทงมีความสำคัญยังไงครับ จริงๆแล้วลอยกระทงหมายถึงประเพณีบูชาลอยพระพุทธบาท เพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแหล่งน้ำซึ่งมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต และเป็นการบูชาพระแม่คงคาตามความเชื่อแต่โบราณ และตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นจ้า แต่เอ๊ะท็อปจำได้ว่าคุณพ่อเคยพาไปงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัย ท็อปคิดว่าเขาจัดได้ดีมากเลยนะครับ เพราะอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่าจังหวัดสุโขทัยพยายามแสดงออกถึงวิถีชีวิตของชาวสุโขทัยตามหลักศิลาจารึกนะสิ โดยจะจัดให้เห็นถึงกลิ่นอายของบรรยากาศ และสิ่งแวดล้อมของโบราณสถานซึ่งหาดูได้ยาก จึงทำให้คนอยากไปเที่ยว ถ้างั้นก็แสดงว่าสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของชาติไทยใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูก ตั้งแต่เมื่อประมาณเจ็ดร้อยปีมาแล้วล่ะนะ สงสัยจังครับ เราจะแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของไทยยังไงอะครับ ไม่ยากเลยลูก ก็แค่แบ่งเป็นสองสมัยนั่นก็คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์จ้า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสมัยไหนคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยไหนคือสมัยประวัติศาสตร์ ถ้าเป็นสมัยก่อน ประวัติศาสตร์จะหมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์ในสังคมนั้นยังไม่รู้จักการใช้ตัวอักษรในการบันทึกบอกเล่าเรื่องราว ส่วนสมัยประวัติศาสตร์นั้นหมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์มีความเจริญมากขึ้น สามารถใช้ตัวอักษรในการบันทึกบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ยังสามารถแบ่งย่อยเป็นยุคหินกับยุคโลหะตามลักษณะของเครื่องมือเครื่องใช้ที่มนุษย์ในช่วงเวลานั้นใช้ในการดำเนินชีวิตจ้า ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ายุคหินใช้หิน ยุคโลหะใช้โลหะใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะลูก แล้วยุคในสมัยประวัติศาสตร์ล่ะครับ สมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย แบ่งตามอาณาจักรที่สถาปนาราชธานีหรือเมืองหลวงขึ้นในช่วงเวลาต่างๆ ได้แก่ สมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์จ้า สมัยก่อนสุโขทัยเริ่มต้นเมื่อมีการพบหลักฐานการใช้ตัวอักษรของกลุ่มคนที่ตั้งถิ่นฐานเป็นบ้านเมือง แคว้นโบราณในดินแดนไทย เมื่อประมาณพศหนึ่งพัน แล้วแคว้นโบราณเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะครับ แคว้นสำคัญได้แก่ อาณาจักรทวารวดี หริภุญชัย ล้านนา ตามพรลิง เป็นต้น ส่วนสมัยสุโขทัยนั้นเริ่มเมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชย์และสถาปนาสุโขทัยเป็นราชธานี จนกระทั่งอาณาจักรสุโขทัยถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาจ้า ต่อมาคือสมัยอยุธยา เริ่มจากปีที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองทรงขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี จนกระทั่งเสียกรุงเมื่อพศสองพันสามร้อยสิบ พ่อครับ นั่นข้าวโพดคั่ว เราแวะซื้อกันก่อนได้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวพ่อค่อยเล่าต่อ ได้สิลูก ต่อจากสมัยอยุธยาก็คือสมัยธนบุรีใช่ไหมครับ ใช่แล้วจ้า สมัยธนบุรีเริ่มขึ้นเมื่อตั้งกรุงธนบุรีหรือเปล่าครับ ใช่จ้า เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่พม่าแล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมกลุ่มคนไทย ไปตั้งราชธานีใหม่อยู่ที่เมืองธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวของสมัยธนบุรี หลังจากสมัยธนบุรีก็คือสมัยรัตนโกสินทร์ที่เราอยู่นี้ใช่ไหมครับ เก่งมากลูก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแห่งใหม่ เมื่อพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันจ้า ในที่สุดท็อปก็เข้าใจเสียทีว่ายุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของไทยมีอะไรบ้าง ขอบคุณครับคุณพ่อ
เพื่อสร้างความเข้าใจมากขึ้น เรามาดูการแบ่งเส้นช่วงเวลากันนะคะ ซึ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทย สามารถแบ่งออกเป็นสมัยก่อนสุโขทัย เริ่มต้นเมื่อประมาณพุทธศักราช หนึ่งพัน ต่อมาคือสมัยสุโขทัย เริ่มต้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันหก สมัยอยุธยา เริ่มต้นพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สมัยธนบุรี เริ่มต้นพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และสุดท้าย สมัยรัตนโกสินทร์ เริ่มต้นพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันค่ะ ยุคสมัยในประวัติศาสตร์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของไทยนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจ น้องๆควรที่จะศึกษาให้มากๆนะคะ ในคาบหน้านั้นจะพาน้องๆไปรู้จักกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันบ้าง วันนี้หมดเวลาแล้ว คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เนื้อหาจบไปแล้วนะคะ เด็กๆเข้าใจเนื้อหาไหม เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายทบทวนจากเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนดูเนื้อหาไปพร้อมกับคุณครูนะคะ อ่า ตอนนี้เรากำลังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง นะคะ ยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราเรียนในหัวข้อที่หนึ่ง ยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ เราแบ่งออกเป็นสองสมัยดังนี้ ก็คือหนึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสองสมัยประวัติศาสตร์นะคะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นยุคหินกับยุคโลหะใช่ไหมคะนักเรียนดูเนื้อหาในหน้าสิบแปดนะคะ ยุคหินก็จะมีทั้งหมดสามยุคด้วยกันก็คือยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่นะคะ และก็ยุคโลหะ สำหรับสมัยประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นหนึ่งสมัยก่อนสุโขทัย สองสมัยสุโขทัย สามสมัยอยุธยา สี่สมัยธนบุรี และห้าสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เมื่อนักเรียน ดูคลิปจบแล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนศึกษาเนื้อหาที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะ ในหน้า สิบแปด หน้า สิบเก้า นะคะ และก็หน้า ยี่สิบ นะคะ อ่า หน้า สิบแปด หน้า สิบเก้า หน้า ยี่สิบ นะคะ สำหรับภาระงานของนักเรียนในวันนี้ คือให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาจากวิดีโอคลิป และในหนังสือเรียน หน้า สิบแปด ถึงหน้า ยี่สิบ นะคะ จากนั้นให้นักเรียน สรุปนะคะ Mind Mapping ให้นักเรียนสรุป Mind Mapping หรือผังสาระการเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ในหน้าที่ สิบหก ลงสมุดวิชาประวัติศาสตร์ แต่ถ้านักเรียนคนใดไม่มีสมุดก็ให้นักเรียนสรุปแผนผังการเรียนรู้ลงในใบงานได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนวาดผังการเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนระบายสีตกแต่งใบงานได้นะคะ อ่า อีกครั้งนะ การบ้านของนักเรียนในวันนี้ ให้นักเรียนทบทวนชมวิดีโอคลิปให้จบ แล้วอ่านหนังสือในหน้า สิบแปด สิบเก้า และหน้า ยี่สิบ นะคะ ให้นักเรียนอ่านหนังสือทบทวนอีกครั้ง จากนั้นลงมือทำแผนผังสาระการเรียนรู้หรือ Mind Mapping ของหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ให้ทำลงใส่สมุด หรือใครที่ไม่มีสมุด อนุญาตให้นักเรียนทำใส่ใบงานได้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนส่งการบ้านภาระงานของวันนี้มาในไลน์กลุ่มของห้องชั้นป สี่ นะคะ ใครที่ไม่เข้าใจสามารถสอบถามคุณครูประจำชั้นและประจำวิชาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป เด็กๆอย่าลืมทำงานแล้วส่งคุณครูให้ตรงเวลานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน